สวัสดีครับ พบกับผมอธิสิน ณ ป้อมเพชรกับรายการดนตรีสากลกันอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้เราให้ชื่อตอนว่าหีบเพลงเป่า และก็ต้องขอต้อนรับน้องตัวโน้ตนะครับ ที่จะมาเป็นแขกรับเชิญให้กับท่านอาจารย์นพดล รายการของเราในวันนี้น่าสนใจมากเลยนะครับน้องๆ เรามีเนื้อหาสาระความรู้เกี่ยวกับองค์ประกอบของดนตรี และเครื่องดนตรีที่น้องตัวโน้ตจะนำมาเล่นให้เราฟังในวันนี้ เป็นเครื่องดนตรีที่มีขนาดเล็กนิดเดียวเองครับน้องๆ พูดมาแค่นี้เนี่ยน้องๆหลายคนอาจจะนึกออกแล้วใช่ไหมครับ บอกอีกนิดนึงก็ได้นะครับ ว่ามันใช้เป่า นั่นแน่หลายคนทราบแล้วใช่ไหมล่ะครับ ว่ามันคืออะไร มันคือหีบเพลงเป่า หรือที่เราเรียกกันว่าเมาส์ออร์แกนนั่นเองล่ะครับ อยากรู้จักกันบ้างแล้วใช่ไหมครับ ว่ามันจะมีหน้าตาเป็นยังไง ไปชมกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับ เรามาในเรื่องของการสอนดนตรีนะครับโดยให้ปฏิบัติขึ้นดนตรี อยากจะให้ตัวโน้ตเชิญชวนนิดนึงลูกเชิญชวนให้เพื่อนๆหรือผู้ชมสนใจที่จะมาเล่นเครื่องดนตรีที่ตัวโน้ตถืออยู่ครับ
เครื่องดนตรีชนิดนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
เครื่องดนตรีชนิดนี้มีเสน่ห์เพราะว่า มีขนาดเล็กพกพาสะดวก หาซื้อง่ายราคาไม่แพงครับ ถ้าแถมอยากฝึกยังฝึกโสตประสาทความจำและฟังเสียงได้ด้วยครับ
อ๋อมันหมายความว่าเครื่องดนตรีชิ้นนี้ให้ประสาทในเรื่องการความจำเสียงนะครับ
ครับ
ตัวโน้ตสาธิตก่อนฝึกได้ไหมลูก ความจำเสียงได้อย่างไรนะครับลองดูนะครับ
ครับ
ผมจะพยายามเล่นดนตรีนำนะครับแล้วก็ให้ตัวโน้ตนะครับปฏิบัติเสียงล้อกันมาครับจาก ear training ที่ได้ฝึกจากเครื่องดนตรีชิ้นนี้นะครับ ครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ได้จากการฝึกเครื่องดนตรีชิ้นนี้ ฝึกยากไหมนะครับเราลองมาศึกษาดูนะครับครับต่อจากนี้เลยนะครับเราเริ่มวิธีการฝึกนะครับการฝึกเริ่มต้น ควรที่จะให้ผู้เรียนรู้จักตัวโน้ตน้อยๆนะครับนี่ฮาร์โมนิก้าที่ใช้นะครับลองหยิบมาดูนะครับรุ่นนี้นะครับคีย์ C นะครับขนาด 24 ช่องเสียงจะเป็นรุ่นใดก็ได้ ขอให้ผู้ฝึกนั้น เริ่มเหมือนกันหมด การที่เหมือนกันหมด พอมีปัญหาอะไรก็จะซักถามกันเองนะครับง่ายขึ้นเพราะเดิมทีเดียวเคยเริ่มต้นจากใครมีขนาดใดก็เอามาเรียน ปัญหาก็คือไม่สามารถตอบได้ว่าโดของแต่ละขนาดอยู่ช่องไหนเพราะไม่เหมือนกันเสมอไปจึงทำให้ ความล้มเหลวในการเรียนเกิดขึ้นนะครับพอเราระบุชัดเจนของรุ่นและขนาดออกมาเนี่ยง่ายต่อการเรียน พอคีย์ C ปุ๊บเสียงเดียวกันโทนเสียงเดียวกันเป่าตรงกันได้พอขนาดเดียวกันปุ๊บทุกคนบอกโดอยู่ช่องใดก็ตรงกันนี่คือ อุปสรรคจึงไม่เกิดแล้วในการเรียนนะครับ และวิธีการเลือกฮาร์โมนิก้าซุ้มเสียงที่ ดีนั้นผมอยากจะให้เป็นเลือกว่า เราพึงพอใจเสียงใด นะครับเลือกไว้เลยครับเพราะไม่สามารถบอกได้ว่าเสียงนี้จะเพราะสำหรับคนคนใดคนหนึ่งแต่สิ่งที่ดีที่สุดคือเป่าแล้วรู้สึกว่าไม่กินลมเป่ารู้สึกดังเสียงดัง นะครับคุ้มกับลมที่เสียไปนะครับเพราะเครื่องดนตรีนี้มีเป่าแล้วดูดปัญหาเรื่องดูดจะมีปัญหามากสำหรับคนที่ มีปัญหาในเรื่องการหายใจนะครับและเครื่องดนตรีชิ้นนี้สำหรับผู้เป็นโรคหอบหืดนะครับฝึกได้นะครับเป็นกุศโลบายในการฝึกให้เขารู้จักการเป่า ดูดคือการหายใจเข้าหายใจออกด้วยเสียงดนตรีนะครับ สังเกตช่องนะครับฮาร์โมนิก้านี้จะมีช่องล่างและช่องบนนะครับซึ่งช่องล่างและช่องบนนั้น นับรวมกันคือ1ช่องนะครับเหตุผลที่มี2ช่องนั้น คือต้องการให้เสียงดังขึ้นเท่านั้นเองนะครับ แล้วการที่ เราจะปฏิบัตินั้นเสียงต่ำสุดจะต้องอยู่ซ้ายมือสุดนะครับเสียงด้านซ้ายมือสุดจะเป็นเสียงต่ำสุดนะครับขวาสุดก็จะเป็นเสียงที่สูงขึ้นไปนะครับฉะนั้นวิธีการนับช่องก็จะนับจากซ้ายสุดเป็น1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ช่องนี้โดพอดีครับก็ช่อง9นะครับ พอโดปุ๊บเราเอานิ้วโป้งนะครับ บล็อก กำหนดไว้ที่ใต้ช่อง 9 นิ้วชี้อยู่บนช่อง 9 นะครับ ก็จะเป็นภาพอย่างนี้นะครับ พยายามอย่าให้นิ้วเกินออกมานะครับเพราะเดี๋ยวปากจะเป่าไม่ได้นะครับจะทำให้ การกะระยะง่ายขึ้น คือสิ่งตรงนี้ที่เกิดขึ้นจากการบล็อกนี้ทำให้ ผู้ที่เป่านั้นกะระยะง่ายขึ้นครับฮาร์โมนิก้า 24 ช่องถ้าเราไม่มีการบล็อกขึ้นมา เราจะกะระยะอะไรค่อนข้างลำบากนะครับเพราะเนื่องจากพอปากอมเข้าไปแล้วปัญหาก็คือไม่สามารถที่จะเห็นช่องว่าเราเป่าช่องอะไรฉะนั้นการบล็อกก็คือการกำหนดขอบเขตของการเป่าที่ง่ายขึ้นนะครับ ด้วยมือซ้ายเราจะบล็อกด้วยเสียงต่ำ ส่วนมือขวาจะบล็อกด้วยเสียงสูงสุดของบทเพลง ตะกี้ที่เป่านะครับโดเรมีนะครับ9เป่านะครับ10ดูดเสียงเล11เป่าเสียงมีนะครับฉะนั้น ผู้ที่ปฏิบัติก็จะปฏิบัติอยู่3เสียงครับชินเสียง นะครับจนเกิดความชำนาญนะครับจึงพัฒนามากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อ้าวช่อง9เป่าครับ ช่อง10ดูด11เป่า10ดูด9เป่า เพื่อให้สะดวกนะครับต่อไปนี้ช่อง9ครูกำหนดเลยว่าช่อง9คือตัวโดนะครับช่อง10คือตัว
เล
เร11คือตัว
มี
มีแสดงว่าตัวโดเป่าหรือดูดครับ
โดเป่าครับ
ช่องอะไรครับ
ช่อง9ครับ
ครับเรดูดหรือเปล่า
เลดูดครับ
ช่อง
ช่อง10ครับ
และมี
มีเป่าครับช่อง11ครับ
ลองดูนะครับ และเราก็ฝึกช้าๆซ้ำบ่อยๆครับ โดเรมีเอ้า มีเลโด โดมีเล เลมีโด โดโดมี มีโดเล มีเลโด ครับ และถ้าเราลองเป่าเป็นเพลงสั้นๆนะครับเพื่อให้เด็ก
เข้าใจง่าย
เข้าใจง่ายจำง่ายครับมามีบทเพลงอยู่เพลงหนึ่งเพลงสั้นๆที่แต่งขึ้นไว้เองครับเพลงสวัสดีนะครับเดี๋ยวจะบอกโน้ตไปก่อนนะครับแล้วเราเป่าซ้ำๆจนจำได้นะครับ โดเรมี มีเลโด โดมีเล โดเรมีเล โดเรมี มีเลโด โดมีเล โดเรมีโด เพลงนี้มีแค่3ตัวโน้ตนะครับการฝึก ear training หรือโสตประสาทในการจำเสียงของเด็กนั้นควรฝึกจากจำนวนโน้ตตัวน้อยๆเพื่อให้เด็กแยกแยะเสียงออกได้หลังจากนั้นก็ นำบทเพลงที่มีตัวโน้ตตามที่กำหนดมาแทรกนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงความจำเจของเด็กนะครับตะกี้เพลง พอจำได้ไหมครับตะกี้นี้เพลงสวัสดี
ครับ
ลองดูครับรับ3
จำได้ครับ
4แล้วเลยนะครับ3 4 สังเกตไหมครับตอนที่บรรเลงร่วมกันนั้นผมจะค่อนข้างจะเริ่มจากช้าและสปีดความเร็วนั่นคือการฝึกทักษะความชำนาญของเด็กนะครับในการเริ่มต้นในของการฝึก หนึ่งบทเพลงแทรกไปแล้วนะครับตอนนี้เราเข้าเนื้อหานิดนึง ฮาร์โมนิก้าตัวที่ น้องใช้ฝึกอยู่นี่นะครับ รุ่น24ช่องเสียงคีย์ C นั้น การฝึกการปฏิบัตินั้น ปฏิบัติได้ด้วยการเป่าและดูด
ดูด
นะครับ ช่องเลขคี่คือช่อง 1 3 5 7ไปเรื่อยๆนะครับ
7 9
จะปฏิบัติด้วยการเป่า
เป่าครับ
ช่องเลขคู่
2 4 6 8
2 4 6 8 จะปฏิบัติด้วยการ
ดูดครับ
ดูดนะครับ คือสรุปง่ายๆคือเป่าช่องคี่ดูดช่องคู่
คู่
หลักการเป่าฮาร์โมนิก้าเป็นอย่างนี้นะครับ การดูแลรักษาเครื่องดนตรีชิ้นนี้นะครับเครื่องดนตรีชิ้นนี้เนื่องจากทำด้วยโลหะส่วนใหญ่นะครับปัญหาในการดูแลไม่ยากมากนะครับสิ่งที่จะเกิดคือคราบน้ำลายช่วงนี้นะครับช่วงที่ช่องที่เราจะเป่าเราสามารถผ้าชุบน้ำเช็ดออกได้เลยนะครับสามารถเปิด ก๊อกน้ำไหลผ่านไปได้เลยนะครับแต่อย่าลืมครับสลัดให้แห้งผึ่งให้แห้งแล้วจึงนำมาเก็บและปฏิบัติได้ทันทีเลยนะครับส่วนที่อันตรายก็มีช่วงตรงนี้ครับอันตรายสำหรับเสียงที่จะหายไปคือช่องนี้ครับหลายๆคนเอาคัตบัตรไปทำความสะอาดแต่พอลึกมากปุ๊บจะทำให้ลิ้นนะครับซึ่งอยู่ในนี้นะครับลิ้นนะครับ หักพอหักปุ๊บช่องนั้นก็จึงไม่มีเสียงตรงนั้นจึงไม่สามารถไปบัตรเสียงนั้นได้และก็ไม่สามารถไปซื้ออะไรตรงนี้ได้จึงซื้อใหม่อย่างเดียวนะครับ นี่คือการดูแลรักษาครับ
เห็นหน้าตาของเจ้าเมาส์ออร์แกนกันแล้วก็คงร้องอ๋อกันเลยใช่ไหมล่ะครับ ก็บอกแล้วไงครับว่ามันชิ้นเล็กนิดเดียวใช้เป่าแล้วก็ดูเหมือนจะยากนะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยผมว่ามันง่ายออกนะครับ เพราะเราแค่เอานิ้วมาบล็อกจุดที่เราจะเป่า แค่นี้ก็ได้เสียงออกมาแล้วใช่ไหมล่ะครับไหนลองทบทวนกันดีไหมครับ ว่าเสียงโดใช้เป่า เสียงเรใช้ดูด เสียงมีใช้เป่า และเสียงฟาก็ต้องใช้ดูดใช่ไหมครับ สลับกันไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ถ้าน้องๆคนไหนที่คุณพ่อคุณแม่มีเครื่องดนตรีอยู่ที่บ้านแล้วนะครับ ก็อาจจะนำออกมาทบทวนกันดูนะครับ จะได้เข้าถึงเรื่องของตัวโน้ตกันได้ง่ายขึ้น แต่ผมว่าเราไปชมช่วงต่อไปกันดีกว่าครับ มีเรื่องสนุกกว่านี้แน่นอนครับ
ครับ อีกสักหนึ่งเพลงครับเป็นบทเพลงที่มีตัวโน้ตเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งตัวครับจากเดิมพีโดเรมีตอนนี้เพิ่มอีกตัวคือเป็นตัวอะไรลูก
ฟาครับ
ตัวฟาครับโดเป่าเลดูดมีเป่าฟาดูด
เลดูด มีเป่าฟาดูดครับ
ฟาอยู่ช่องอะไรครับถัดไป
ฟาอยู่ช่อง12ครับ
ครับนะครับตอนนี้ขยายบล็อกก็เป็นช่อง12เลยนะครับ ลองดูนะครับ บอกโน้ตให้เป่าทีละวรรคก่อนนะครับ โดเรมี โดเรมี โดเรมีฟามีโดเร เลมีฟา ดูดเป่าดูด เลมีฟา ดูดเป่าดูด เลมีฟามีเลโดโด ในกรณีที่เด็กยังจำไม่ได้เราสามารถ replay ฝึกซ้อมตรงนี้หลายๆเที่ยวนะครับเอาวรรคสั้นๆแล้วก็นำเป็นบทเพลงยาวๆนะครับ ล่ะลองดูนะครับเราจะต่อกันเป็นวงเลยนะพร้อม 3 4 โอ้ ชอบ นี่คือเพลงที่2ครับขอไปด้วยคนนะเพลงนี้นะครับเป็นเพลงเด็กๆนะครับฟังสบายๆอ้าวอีกสักหนึ่งเพลงนะครับเพลงนี้คุ้นๆกันนะครับสมัยตอนผมเด็กๆผมก็มีโอกาสได้เรียนเพลงนี้นะครับ Mary Hat นะครับลองดูครับเพลงนี้ต่อช้าๆตอนนี้เพลงนี้มีโน้ตถึง5ตัวครับโดเรมีฟาซอนนั้นตัวบล็อกก็ต้องโดนเลื่อนออกไปครับช่อง 9 เสียงโดครับบล็อกไว้นะครับดูที่มือนะครับจะบล็อกไว้ที่ช่อง9มือซ้ายบล็อกช่อง9มือขวาบล็อกช่อง13ครับเสียงซอนครับ
ช่อง 9 เสียงโดครับ 3ครับ
ครับลองไล่เสียงครับ9โดครับเป่า10เลดูด11มีเป่า12ฟาดูด13ซอนเป่า ฟา มี เล โด เนื่องจากโน้ตเพลงนี้ขึ้นด้วยต้นด้วยตัวมีครับลองเป่าตัวมีก่อนลูกมี ทีละวรรคเช่นกันครับต่อเพลงทีละวรรคนะครับ มี เลโดเลมี มี มี โอ้ กรณีนักเรียนหรือเด็กยังไม่มีความชำนาญซ้ำได้อีกครั้งครับมี เลโดเลมีมีมีโอ้ เล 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 มีซอนซอน ซ้ำอีกครั้งเล เล เล มีซอนซอน มี เลโดเลมีมีมี ซ้ำอีกครั้งครับมี เลโดเลมีมีมี โดเล เลมีเลโด ซ้ำอีกครั้งโดเล เลมีเลโด เมื่อเด็กมีความชำนาญนะครับก็ไม่จำเป็นต้องซ้ำนะครับ ลองดูครับ ต่อเลยนะครับลูกต่อเลยบทเพลงนี้ Mary Had 3 4 เมื่อมีความชำนาญเร่งความเร็วขึ้นครับ เราสามารถเร่งความเร็วจนเด็กสามารถทำ Mary Had นะครับนี่คือหนึ่งในบทเพลงที่สามารถฝึกความชำนาญนะครับเพราะหลักการฝึกดนตรีประเภทนี้นะครับหรือนำไปใช้ในการฝึกดนตรีทุกๆอย่างเหมือนกันหมดจำได้ไหมครับ5 step ที่บอกว่าควรฝึกอย่างไรลูก
ครับอันแรกคือฝึกจากช้าๆแล้วค่อยมาเร็วครับ
ครับการฝึกช้าๆแล้วค่อยมาเร็วก็หมายความว่าอย่างตะกี้นะครับผมเล่นจากช้าๆแล้วผม speed มาเร็วนะครับ อันตรงนี้ต้องดูในความศักยภาพความสามารถของเด็กด้วยนะครับจนเขาสามารถทำได้นั้นเด็กจะปฏิบัติตรงไหนก็ได้หมดช้าก็ได้เร็วก็ได้ครับอันที่สองลูก
ฝึกตรงที่เราผิดบ่อยๆครับ
ฝึกที่ผิดบ่อยๆซ้ำหลายๆครั้งหรืออาจจะไม่ได้ผิดนะครับเราไม่มีความชำนาญในตรงนั้นนะครับก็ฝึกบ่อยๆนะครับจะทำให้มีความแม่นยำเกิดขึ้นนะครับ3ครับลูก
ฝึกทีละวรรคครับ แล้วค่อยมารวมเป็นบทเพลง
เหมือนกับตอนแรกที่ผมใช้วิธีการต่อโน้ตทีละวรรคสั้นๆสั้นๆจนเด็กจำได้ก็นำวรรคสั้นๆนั้นรวมมาเป็นบทเพลงเด็กก็จะสามารถจำได้นะครับแล้วเป็นบทเพลงสร้างสรรค์ออกมานะครับ4
ฝึกบ่อยๆครับ แล้วก็ฝึกทุกวันไม่ให้ผิดครับ
โอ้ตรงนี้สำคัญมากอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าฝึกบ่อยๆฝึกเป็นประจำความชำนาญย่อมเกิดนะครับสุดท้ายอันนี้ครับ
ถามคนที่ชำนาญเช่นพ่อเราอาจจะยุคสมัยเก่า <laughs> อาจจะรู้เรื่องนี้ครับ
<laughs> คุณพ่อยุคเก่าเลยเหรอลูก ก็ <laughs> หมายถึงถามผู้รู้อาจจะเป็นครูดนตรีนะครับ
ครูที่สอนเรา
หรือผู้มีความชำนาญรุ่นพี่ รุ่นขึ้นดนตรียุคนี้เป็นรุ่นคุณปู่เลยใช่ไหม
คุณปู่บุญย่า
ผู้นี้อาจจะแนะนำพวกเราได้นะครับฉะนั้นเครื่องดนตรีนี้ไม่ยาก ขอเพียงมีแค่ใจรัก เราสามารถเล่นเครื่องดนตรีชิ้นนี้ได้นะครับ
ดูสิครับน้องๆ เห็นถึงความมหัศจรรย์ของตัวโน้ตเพียงไม่กี่ตัวแล้วหรือยังครับ เพียงแค่นี้นะครับก็สามารถนำมาแต่งเป็นเพลงได้แล้วนะครับท่านอาจารย์นี่เก่งจริงๆเลยนะครับน้องๆ ส่วนน้องๆเนี่ยก็ต้องหมั่นฝึกฝนให้คล่องแคล่วนะครับ จะได้นำมาแต่งเป็นเพลงได้บ้าง ดูอย่างน้องตัวโน้ตสิครับ เล่นได้คล่องแคล่วขนาดนี้ โตขึ้นเนี่ยผมว่าต้องเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงอย่างแน่นอนเลยนะครับ ต่อไปก็เป็นช่วงสุดท้ายของรายการเราแล้วนะครับน้องๆ อาจารย์มีอะไรอยากจะบอกน้องๆ ไปดูกันดีกว่าครับ
พรสวรรค์หรือจะสู้พรแสวงนะครับผมยังยึดว่าคำคำนี้ใช้ได้สำหรับการเรียนดนตรีไม่จำเป็นว่า ทุกคนจะต้องมีพรสวรรค์เพื่อมาเรียนดนตรีได้ขอให้มีทักษะในการฝึกปฏิบัติอย่างต่อเนื่องมีความตั้งใจจริงที่อยากจะฝึกขึ้นดนตรีนะครับผมเชื่อว่าทุกๆคนก็สามารถปฏิบัติได้นะครับฝึกอย่างต่อเนื่องฝึกเป็นประจำ พบผู้รู้คอยแนะนำทักษะตัวนี้สามารถสร้างได้นะครับและการฝึกในบทเพลง หลากหลายบทเพลงยิ่งมากขึ้นยิ่งเพิ่มประสบการณ์ดังเพลงสุดท้ายที่จะมาเป็นตัวอย่างเพลงนี้นะครับ เอาเป็นเพลงที่คุ้นๆกันนะครับ A B C Song นะครับ ยังเหมือนเดิมครับผมจะต่อโน้ตให้ก่อนนะครับพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
โด โด โซนโซลลาลาซอน ฟาฟามีมีเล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 โด ซอนซอนฟาฟามีมีเล ซอนซอนฟาฟามีมีเล โดโดซอนซอนลาลาซอน ฟาฟามีมีเลเลโด นะครับ เพลงนี้นะครับเสียงต่ำสุดตัวโดนะครับบล็อกไว้ที่ช่อง 9 สูงสุดตัวลาอยู่ช่อง 14 ดูดนะครับนี่ก็คือฝึกเพลง A B C Song อ้าวลอง
บีซีสอง
รวมวงนะครับ 3 4 A B C 2ครับ
การที่เราจับอย่างนี้นะครับ คือบล็อกเนี่ยครับคือการเริ่มต้นของการฝึกนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราชำนาญแล้วกะได้นะครับ เราก็จะทำแบบ vibration คือการสั่นสะเทือนของเสียงอย่างเช่นนี้ครับ
แสดงเสียงที่ออกมาคือการที่เรากระพือมือถูกไหมครับ
ครับ
แต่ถ้าอย่างนี้ทำไม่ได้ใช่ไหม
อย่างนี้ทำไม่ได้ครับ ถ้าทำอย่างนี้ได้ต่อเมื่อเราใช้ลิ้นครับลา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 
อ๋อมีอีกหลายเทคนิคนะครับนอกจากที่ จะใช้การป้องมือนะครับป้องมือที่เป็นที่
ป้องมือและใช้ลิ้น
แบบนี้เป็นที่นิยมถูกไหมครับ
แบบนี้เป็นที่นิยม
จะเห็นหลายๆคนศิลปินฮาร์โมนิก้าหลายๆคนจะจับอย่างนี้ในการเป่านะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งคือไม่ใช้อย่างนี้เลยใช้ลิ้น ใช้ลิ้นคือตรงนี้ค่อนข้างยากนิดนึงเหมือนการพูดรอเรือกระดกใช่ไหมรอเรืออย่างเงี้ยฮะแต่กระดกภายในนะครับ
รอเรือ
ครับอันนั้นช่วงนี้ผมก็เลยสาธิตสั้นๆนะครับ จากการใช้ลิ้นนะครับโดยพอดีผมไม่สามารถป้องมือเหมือนกับ ตัวโน้ตนะครับผมก็เลยต้องใช้ลิ้นในการสร้างทำนองเพลงนะครับ ลองฟังดูครับ นี่คือการใช้เทคนิคจาก ลิ้นภายในนะครับ
ผมว่าแค่เล่นธรรมดาเนี่ยก็ยากแล้วนะครับ นี่ท่านอาจารย์เนี่ยทั้งเล่นคีย์บอร์ดไปด้วย แล้วก็เป่าหีบเพลงไปด้วยเนี่ย ผมเองคงทำไม่ได้แน่เลยนะครับ แต่คงไม่เป็นไรนะครับ คนเราเนี่ยจะเก่งได้เราต้องหมั่นฝึกฝนนะครับ น้องๆก็อย่าลืมนะครับ อยู่ที่บ้านก็หมั่นฝึกฝนเยอะๆ จะได้จำช่องและตัวโน้ตได้อย่างแม่นยำ เวลาเป่าเนี่ยจะได้ไม่ผิด แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดเวลาเราเล่นแล้วเนี่ยอย่าลืมทำความสะอาดเจ้าเมาส์ออร์แกนทุกครั้ง เวลานำออกมาเล่นครั้งต่อไปจะได้สะอาดน่าใช้ยังไงล่ะครับสำหรับวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงอีกแล้วนะครับ ผมและรายการต้องลาน้องๆไปก่อน พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ